ตัวที่ผมหยิบมาใช้สำหรับขึ้นปกงานประมูลครั้งนี้ก็จะเป็นงานเบญจรงค์ลายน้ำทองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นงานที่พิเศษแล้วก็หายากมากๆเลยนะครับ ก็คือเป็นชามฝาลายข้าหลวงใหญ่นะครับ ซึ่งลายนี้ถ้าเรียกกันเต็มๆเราต้องใช้คำว่า ลายเบญจรงค์ลายน้ำทอง ลายพุ่มข้าวบินข้าหลวงใหญ่ครับ ชิ้นนี้ต้องบอกว่าความเป็นมาของสตอรี่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันเล่ากันว่าชิ้นนี้น่าจะถูกสั่งผลิตขึ้นมาในสมัยช่วงรัชกาลที่2สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นงานจากทางราชสำนักนะฮะสั่งทำจากเมืองจีนซึ่งงานเบญจรงค์ลายข้าหลวงใหญ่เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นลวดลายที่เป็น ต้นแบบหรือต้นทางของงานพุ่มข้าวบินในสมัยหลังๆมานะครับเราจะสังเกตเรื่องของดีไซน์ลวดลายต่างๆนะครับ พุ่มข้าวบินมันก็เหมือนกับมันเหมือนกับรวงข้าวมากกว่ามันเป็นลายเดียวเนี่ยที่เราเห็นในสมัยรัชกาลที่2เรียกว่าเป็นลายต้นแบบเลยก็ว่าได้นะครับในสมัยรัชกาลที่2มันทำมาจนถึงยุคหลังๆเนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของสีสันแล้วก็ลวดลายนะครับแต่ต้นทางจริงๆน่าจะมาจากลายนี้นะครับ รุ่นหลังๆเนี่ยเราจะสังเกตว่าเนื้อกระเบื้องเนี่ยมันจะมีความแกร่งกว่านะฮะโดยถ้ามองจากสายตานะครับ ความแกร่งของเนื้อกระเบื้องสีสันความสดใสเนี่ยงานรุ่นร.5เนี่ยจะบอกว่าเป็นงานที่มันมีเทคนิคมีโน้ตฮาวที่ค่อนข้างที่พัฒนาขึ้นแล้วนะครับมันทำให้ตัวกระเบื้องเองมีความแข็งมีความแกร่งมากกว่านะครับถ้าเทียบกับงานในสมัยรัชกาลที่2ซึ่งมันก็เป็นสันฐานหนึ่งในการนำมาเปรียบเทียบกันนะครับ ลายเยอะกว่าแต่ว่าตัว ลวดลายของข้าหลวงใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าลายเขามีจังหวะจากโคนที่มันดีกว่า น้ำทองของสมัยรัชกาลที่2เนี่ยจะค่อนข้างที่จะถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำทองของรัชสมัยนั้นจะค่อนข้างเข้มกว่านะครับสีจะค่อนข้างที่จะไม่สดไม่ไบรท์เหมือนกับน้ำทองในยุคร.5นะครับ สำหรับ Grand Auction ครั้งที่จะถึงนี้นะครับเป็น Grand Auction ครั้งแรกซึ่งครั้งนี้ก็เราจะเริ่มเปิด preview ให้ชมกันตั้งแต่วันที่ 18 มีนานี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 5 เมษายนครับ